เดี๋ยวขอตั้งกล้อง เอ๊ะ ทำไมก่อน ก่อนกับหลังที่เราเตรียมเนี่ย ขนาดไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไลฟ์สดนี่ตัวใหญ่มากเลย <laughs> ไม่ ไม่คุ้นเคยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ที่ดูกันมาหลายวันแล้ว วันนี้เป็น เดย์ที่หกแล้วนะคะ ขอตั้งไมค์ขอติดไมค์ วันนี้ครูยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ศูนย์คนเท่ากับ หนึ่งพันคน หนึ่งพันคนเท่ากับ หนึ่งล้านคน หนึ่งล้านคนเท่ากับ สองล้านคนกำลังติดตามกันมานะคะ ตามมาย้อนไลฟ์นะคะ การให้นะคะ ยังให้ต่อเนื่อง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ต้องอาศัยความต่อเนื่อง วันนี้มาช้าดีกว่าไม่มานะคะเพื่อนๆ เพราะวันนี้พาคุณแม่ไปหาหมอนั่นเอง เพราะฉะนั้นการออกมาไลฟ์จึงเลื่อนเวลา ด้วยความที่ว่าก็ไม่ได้ประกาศล่วงหน้าให้กับเพื่อนๆทราบ เพราะว่าประกาศหรือไม่ประกาศนะคะ คนเข้ามาฟังก็ หนึ่งพัน คนเป็นอย่างต่ำอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเล่นเลย เล่นยาวๆไปเลยนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ คุณแฮปปี้นะคะ Happiness นะคะ Day ที่หก วันนี้เป็น เป็นความตื่นรู้ขั้นสุดอีกเหมือนกันที่จะพาชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ย เดินต่อไปได้ บอกไว้เลยนะคะว่าการตื่นรู้ของสิ่งที่เรา สิ่งที่มันฉุดรั้งชีวิตเราไม่ให้เราไปในอีกระดับขั้นเนี่ย คือมหันตภัยร้ายแรง เหมือนชีวิตของเราเนี่ย ถูกประหารซ้ำแล้วซ้ำอีก ใครที่ประสบปัญหาชีวิตไปต่อไม่ได้เสียที ใครที่ประสบปัญหาตอบโจทย์ชีวิตไม่ได้ ใครที่ไม่มีเรี่ยวแรงในการเดินต่อแล้ว อยากจะลาโลกแล้วนะคะ คลิปนี้สำหรับคุณ ไม่ใช่คลิปสิ ไลฟ์นะคะ ไลฟ์นี้สำหรับคุณ คุณ คุณจะต้องรู้นะคะว่า อะไรที่ฉุดรั้งที่หน่วงรั้งที่กระชากลากดึงคุณ ลงสู่ที่ต่ำ คุณกำลังที่จะก้าวที่จะไปที่จะ ไปให้ไกลที่จะเป็นก้าวกระโดดของคุณ แต่ทำไมจึงสะดุด มีอะไรที่ฉุดกระชากลากดึง วันนี้ ครูเพิ่งจะพาคุณมา ตื่นรู้ในสองเรื่องที่ พาชีวิตคุณดิ่งลงต่ำ ในขณะที่คุณกำลังพุ่งทะยานฟ้า อะไรเป็นตัวนั้น วันนี้ลองมาฟังดูนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หนึ่งพัน คนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่ฉุดรั้งคุณ สิ่งที่ฉุดรั้งชีวิตของคุณลงต่ำ ในขณะที่คุณฟังไปก็ลองคิดพิจารณาคิดตามนะคะว่า มัน เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ดวงไทยอยากจะบอกว่านะคะ สิ่งที่ฉุดรั้งชีวิตของคุณ สวัสดีค่ะ คุณทองไส้นะคะ อ่า คือ อดีตของคุณ ลองหลับตาแล้วนึกลงไปในอดีตของคุณ ปัญหาต่างๆ เรื่องราวต่างๆ สิ่งที่มันสะดุดในชีวิตของคุณในอดีต มันคืออะไร นะคะ มัน ร่างกายของเรา เป็น สิ่งฉลาด เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจำทุกอย่างเลย แต่ในบางครั้ง เรา ลืม ลืมใน ในขั้นพื้นฐาน ลืมในระดับสมอง แต่จิตใต้สำนึกไม่ลืม สมองจำไม่ได้ แต่จิตใต้สำนึก ไม่มีอะไรที่มันไม่จำ ทั้งที่สำคัญและไม่สำคัญ จิตใต้สำนึก บันทึกไว้ทั้งหมด แล้วมันจะสะท้อนกลับมา สิ่งที่ฝังใจมากๆ สิ่งที่ฝังใจระดับสุด มันจะสะท้อนกลับ มันจะย้อนกลับมา ถ้ามันเป็นสิ่งที่เลวร้าย มันจะกลับมาทำร้ายเราซ้ำแล้ว ซ้ำแล้ว ซ้ำอีกนะคะ เสมือนหนึ่งว่าเราไปหยิบมีดดาบมาประหารเชือดตัวเองนะ มาประหารชีวิตตัวเราเอง ซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยที่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันจึงเป็นแบบนี้นะคะ ลองเขาลองฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองทำความเข้าใจดูนะคะ เหตุการณ์ เอาสมมุติยกตัวอย่างจะได้เข้าใจได้ง่ายๆ สมมุติว่าเราถูกแฟนทิ้ง มันจากเราไป มันเทเราไป มันนอกใจ มันอะไรก็ช่างแหละนะคะ แล้วเราเจ็บใจ เราเสียใจ เราเป็นทุกข์ เราระทมขมขื่น ถึงขั้นเราไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนดาวโลกแล้วนะคะ สมัยเมื่อวัยรุ่น อะ สมมติว่ายกตัวอย่าง สิ่งนี้เกิดขึ้นสมัยเมื่อวัยรุ่น เดินทางมาเป็นวัยผู้ใหญ่ เราคิดว่าเราลืมแล้ว เราไปมีแฟน เสมือนหนึ่งว่ามันจะดีขึ้น กลายเป็นหยิบเลือกแฟนคนใหม่ แต่นิสัยคนเก่ายังมาใช้กับเราที่นี่อีก อ้าว พังไปอีก เดินทางมาอีก สักระยะหนึ่งนะคะ มาเจออีก ก็มาเจอแบบเดียวนี่แหละค่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก นั่นแสดงว่าจิตใจของเรา มันวางเรื่องเก่าไม่ได้ มันลืมเรื่องเก่าได้ไม่จริง เราถูกสมองหลอก หลอกว่าเราลืมแล้ว เราไม่สนใจแล้ว เราอะไรต่างๆแล้ว ถ้าเอาแบบนี้นะคะ ถ้าเราเช็คแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้ยอมรับความจริงว่าเรายังไม่อโหสิกรรมให้กันและกัน เพราะถ้าเราอโหสิกรรมได้จริง เหตุการณ์นี้ จะไม่เกิดขึ้นอีก หรือ ถ้าเกิดขึ้นอีก สภาพจิตใจของเราจะไม่บอบช้ำ จะไม่รู้สึกสะเทือนอกสะเทือนใจมากมายเลย เพราะอะไรคะ อันนี้คือมันเป็นเรื่องของระบบจิต การยกจิต ถ้าเรื่องนี้มันเกิดอะ สมมุติว่ามันเป็นครั้งที่สามเนี่ย ถ้าจิตของคุณสูงขึ้นมา คุณจะคิดว่า อ๋อ มาทดสอบฉันใช่ไหม โอเค ฉันเคารพ มาชดใช้ มาล้างหนี้เก่าของฉัน โอเค จบจากไปซะ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน มันจะเป็นปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ ขอบคุณเหตุการณ์นี้ เนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณ ถ้าจิตคุณใหญ่ขึ้นสูงขึ้น ยก ยกสูงขึ้นนะคะ มันจะเป็นแบบนั้น คือคุณต้อง ให้อภัยได้จริง แบบไม่ใช่หลอกตัวเอง ให้อภัยขั้นสุด นะคะ เพื่ออะไรคะ การให้อภัยเนี่ย ไม่ใช่เป็นการเราไม่ได้ยอมแพ้หรือไม่ได้อะไร ไม่ได้เป็น เป็นพลังงานฝั่งลบ การให้อภัยคือตัวเรายิ่งใหญ่ขึ้น จิตเรายกสูงขึ้น เพื่ออะไร เพื่อที่จะปล่อยวางเรื่องนี้ไว้เข้าใจมัน เพื่อที่จะอนุญาตให้เราไปเจริญเติบโตได้ยิ่งยิ่งกว่านี้ อย่านำเรื่องอดีตมาบั่นทอนชีวิตคุณ นะคะ จงทำความเข้าใจ จงให้อภัยขั้นสุด เพราะ การมาของแต่ละคนนะคะ มันไม่ได้บังเอิญเหมือนที่เคยบอกบอกไว้แล้วนะคะ ไม่มีการบังเอิญ อาจจะมาเพียงแค่ ชดใช้อะไรบางอย่างของกันและกัน เพื่อที่จะ ให้เขา เขา ก็มีกรรมของเขาเหมือนกัน เราก็มีกรรมของเราเหมือนกัน กรรมคือการกระทำนะคะ ทั้ง ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี แต่ทุกด้านสะท้อนมาครบทั้งหมดเลย จงให้อภัยอดีต ไม่ว่าอดีตมันจะขมขื่นแค่ไหนกับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นขมขื่นเรื่องของด้านการเงิน ด้านของความรัก ด้านของการงาน มันมีทุกด้านนะคะ อดีตที่ ที่เลวร้ายที่มันมาบั่นทอนเรา ขอให้ระลึกนึกเสียว่า ทุกเรื่องราวที่มา มาเพื่อให้เราเติบโต มาเพื่อให้เรายกระดับจิต มาเพื่อให้เราพัฒนาทักษะชีวิต มาเพื่อให้เรา ไปได้ไกลกว่าเดิม และจงบอกตัวเองว่าปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตฉัน ขอบคุณการมาของสิ่งนั้น ขอบคุณมาก ฉันจะไปต่อ ให้กำลังใจตัวเอง แบบนี้ ทำได้ไหมคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ออกไปเดิน ออกไปรีแลกซ์ ออกไปทำให้สมอง ให้ร่างกายได้รับ สิ่งที่เป็นพลังงานธรรมชาติ พลังงานธรรมชาติจะเยียวยาอดีตของคุณได้ สายน้ำ สายลม แสงแดด ลมเย็นๆผ่านมาผ่านไป เราลองเอาตัวเองไปสัมผัสกับสิ่งนั้นดู คุณอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ส่งสัญญาณมาเพื่อบอกทางให้คุณ ไปต่อ ทำไมเราอยู่กับธรรมชาติเราจึงมีความสุข ร่างกายของเรามันคือ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ มันเป็นธรรมชาติ พอเราได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ยค่ะ เราเหมือนว่าเราจะได้เจอ แหล่งกำเนิด ต้นกำเนิดดวงจิตของเรา เราจะมีความผาสุก เราจะมีความสุขกับดินแดนที่เป็นธรรมชาติ และเอาความวุ่นวายในสมองทั้งในอดีต ความวุ่นวายในปัจจุบัน และคุณก็คิดถึงความวุ่นวายที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอีก ซึ่งมันยังมาไม่ถึง คุณคิดคุณวุ่นวายมากเกินไป คุณลองไปอยู่กับธรรมชาติแล้ววางทุกอย่างลง เราใช้ เลนตามองออกไปกว้างๆ สัมผัสให้ลึก ถึง คลื่นพลังงานความถี่ที่อยู่ในธรรมชาติ ให้มันไหลเข้ามาในตัวคุณ ทำตัวเองให้ว่างเปล่า ทำตัวเองให้เป็นภาชนะที่ เต็มไปด้วยพลังงานบวกที่พร้อมจะดึงดูด พลังบวกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะชาร์จพลังงานให้ตัวคุณเอง มีพลังที่เหลือล้นเหลือเฟือเพื่อที่จะไปสร้างชีวิตของคุณ ทำได้ไหมคะ สิ่งที่จะเป็นเครื่องมือพาให้คุณทำได้ถึงขั้นสุด คือความรักนะคะ จงทำพลังงานของตัวคุณเอง ให้เป็นพลังงานแห่งความรัก เพราะพลังงานดวงจิตมันคือพลังงานความรักต้นกำเนิดที่ส่งเรามา ถ้าเราเข้าถึงพลังงานที่เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราจะไม่ เราจะไม่กลัวเส้นทางการไปเลย ความกลัวจะหมดออกไปจากชีวิตของเรานะคะ และถ้าคุณอยากจะลืมไม่อนุญาตให้กรรมเก่าฉุดกระชากลากดึงคุณ ให้ฟังไลฟ์ของครูทุกวันนะคะ คุณจะได้ตื่นรู้ในแต่ละวันวันละเรื่อง ชีวิตคุณจะพุ่งทะยานฟ้าแน่นอนนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ อันแรกตัวที่ฉุดรั้งชีวิตคืออดีต ถูกไหมคะ อันที่สองที่อยากจะบอกว่าเรื่องที่ทำให้ชีวิตของคุณดิ่งลงต่ำคืออะไรนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ สิ่งที่ดึงเรา สิ่งที่ดึงความสนใจออกไปออกไปจากสมองของเรา สมมติว่าเป้าหมายที่คุณจะไป ที่คุณจะได้ที่คุณจะเอาเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วในหัวสมองของคุณ แต่อันตรายสุดๆก็คือในระหว่างวัน สมองของคุณ สายตาของคุณ พาสมองของคุณไปเจอเรื่องราวมากมาย ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณเลย นี่คือสิ่งที่เป็นพลังงานที่ดึง ที่ดึงความสนใจของคุณออกไปจากเป้าหมายของคุณนะคะ คุณคิดว่าตั้งแต่เช้ายันค่ำที่คุณเสพเรื่องราวนะคะ คุณเสพเรื่องราวอะไรบ้าง มากกว่าร้อยเรื่องแน่นอน ลองไปไถ TikTok ดูนะคะ เคยไปไถมาแล้วนะคะ มันหยุดไม่ได้นะคะ เคยไปเสพข่าวอะไรต่างๆนานา โอ้โห มันมีแต่เรื่องน่าสนใจ มันมีแต่เรื่องสนุก มันมีแต่เรื่อง เอาคุณคิดดูนะ เรื่องที่เรา ไปเสพติดมันอะที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายอะ แล้วเพื่อนเราก็ เคลิบเคลิ้มสำราญเบิกบานใจไปด้วย คุณคิดดูว่ามัน มัน มันจะดึง มันจะดึงความสนใจเราออกไปจากเป้าหมายของเรา แล้วเป้าหมายของเราน่ะ แทนที่มันจะย่นระยะทาง มันกลับยืดยาวออกไป เผลอๆหายไปเลย มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ลองเช็คตัวเราเองว่าเราเป็นแบบนั้นหรือไม่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความสมดุลชีวิตนี่คือโคตรสำคัญ นะคะ ในช่วงหนึ่งนะคะ อยากจะเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ในช่วงหนึ่งที่ลาออกจากงาน แล้วก็ไปพักผ่อนสองเดือนติดเลย ปรากฏว่าชีวิตก็ได้เสพติดเรื่องของความรีแลกซ์ ความผ่อนคลาย ความชิลๆ สบายๆ เบิกบาน มีความสุขมาก ไม่ต้องทำงานนะคะ กินเที่ยวเล่นอย่างเดียวใน ในช่วงสองเดือนเนี่ย พอเราจะกลับมาสตาร์ทชีวิตใหม่ มันจะต้องบูสต์พลังงานแบบ อื้อหือ ฉันจะต้องเอาพลังงานมาจากไหนนะ เพราะว่าฉัน ไปกับความพักผ่อนไปกับรีแลกซ์หมดแล้วนะคะ มันพักผ่อนนานเกิน ความ นี่คือกำลังจะบอกคุณว่า จง วางสมดุลชีวิตให้ดีๆ แต่ถ้าเรารู้ตัวเราเองก็คือไม่มีปัญหาค่ะ เราก็จัดระเบียบซะ ถ้าสิ่งนี้มันมากไป สิ่งนี้มันน้อยไป สิ่งนี้มัน ต้องเพิ่มอะไรบ้างนะคะ ต้อง ต้องจัดระเบียบชีวิต ถ้า เรายังไปไม่ถึงเป้าหมายสำคัญของชีวิตเรา นะคะ จงวาง ลำดับความสำคัญให้ดีๆ นะคะ แล้วก็ พอชาร์จพลังงานแล้วเนี่ย ก็จงผงาด ผงาด ใส่พลังงานใส่ energy เข้าไปใน ในทุก ใน ในทุกเป้าหมาย ในเป้าหมายที่คุณจะไปเป็น นะคะ ขอให้มีความ ตั้งใจ ขอให้มีความเชื่อมั่น ขอให้มีความศรัทธาว่าสิ่งที่เรา ปรารถนาเนี่ย มันจะต้องอยู่ในมือเราแน่ๆนะคะ เราต้องรักษามันไว้และไม่อนุญาตให้ สิ่งใดๆมาดึงมาเบี่ยงเบนความสนใจเราออกไป แค่ข้อแรกนี่คือก็สุดแล้วนะคะ ที่ไม่อนุญาต ที่ คือ คือร่างกายของเราเนี่ยมันชอบเสพติด ยิ่งเรื่องไหนที่มันเข้าถึงจิต ได้มากที่สุดเนี่ย ยิ่งด้านลบนะคะ ยิ่งความโศกเศร้าเสียใจเนี่ย มันยิ่งเข้าไปในจิต ขั้นสุดเนี่ย มันกระทบกระเทือนจิต มันทำให้เราเนี่ย ลืมไม่ได้ บางทีเราเหมือนว่าเวลามันผ่านไปสามปีห้าปีเหมือนว่าเราจะลืมได้ แต่จริงๆแล้วจิตมันจำ จิตมันจำ ถ้ามันอยู่ในระบบจิต นะคะ ที่รัก ถ้ามันอยู่ในระบบจิต จิตคิดว่าเราชอบ เพราะอะไร เพราะเราเจอ เราเจอเหตุการณ์ เราเจอสถานการณ์ข้างนอกที่มันเกี่ยวโยง มันจะกระตุ้นขึ้นมาอีก มันจะวืดขึ้นมา เตือนให้เรา การเตือนหนึ่งครั้ง กายมันจะรับรู้ว่าคุณชอบ คุณกำลังเรียกร้องอีกแล้ว คุณกำลังปรารถนาอีกแล้ว ตัวที่กระตุ้นได้ดีสุดมันคือสมอง นะคะ อย่างสมมติ คุณ เป็นหนี้ คุณเป็นหนี้มากมายเนี่ย เวลา มีค่าอะไรต่างๆมาทวง หรือมีเหตุอะไรที่จะต้องมา ถูกใช้เงินออกไป เรื่องของความขาดเงินมันก็จะ จืดเข้ามาในจิตของคุณเลย มันจะกระชากของคุณ มันจะกระชากจิตคุณลงไป กายมันสมองกายจิต มันจะ มันจะพุ่งไปเรื่องเดียวเลย มันจะพุ่งไป ไปในพลังงานของความรู้สึกว่า เงินมันจะหายไป แล้วในที่สุดเงินมันก็จะหายจริงๆ เราต้องเอาจิต เอากายใจจิตสมองไปคิดอีกด้านหนึ่งเลย ด้านเพิ่มพลังงาน ด้านเพิ่ม เพิ่มด้านที่เป็นเงินไหลมา ไม่ใช่เงินไหลออก นะคะ ฝึกให้สมองเราไปอยู่ในด้านนั้น จนกว่าผลลัพธ์มันจะเป็นไปตามความคิดของเรา เราจึงค่อยมาเชื่อว่า อ๋อ เราข้ามได้แล้ว ให้ผลลัพธ์เป็นตัวบอก บางทีเราคิดเอง เราก็คิดผิดว่าเราลืม แต่เราไม่ลืม ใครที่มีผลลัพธ์ ที่มัน ที่มันไม่ตรงใจซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่เราคิดว่าเราลืม นั่นแหละ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าเรายังออกจาก กรรมเก่าไม่ได้ ให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยน ให้ใช้สติเป็นตัว เป็นตัวเตือนเราว่าอย่าไปคิดด้านลบ อย่าไปคิดถึงเรื่องนั้นอีก ให้คิดเรื่องใหม่ที่เราจะไป ให้คิดถึงผลลัพธ์ใหม่ที่เราจะได้ ให้คิดไป ให้ไปจินตนาการอยู่ในสนามพลังงานใหม่ไปเลยค่ะ พา พากายใจจิตความคิดไปอยู่ในอีกสนามหนึ่ง ไม่ใช่สนามด้านฝั่งลบ ฝั่งอดีตที่มันกระชากเราลงนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขออภัยที่มาช้านะคะ คุณมัตซีหรือเปล่านะคะ ขออภัยถ้ามอง มองไม่เห็นนะคะ สายตา สายตาครูนี่ไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ จบแล้ว เป็นไลฟ์ที่ไม่เหมือนใครใดๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้สื่อสารกับผู้ฟังเลย เพราะว่าผู้ฟังหนึ่ง หนึ่งพันคนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็นำไปใช้ ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย มี มีลู่ทาง มีเส้นทาง มีคำตอบ เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยกระดับกายใจจิตวิญญาณคุณภาพชีวิตให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ